ไปว่ากันต่อที่สถานการณ์สงครามยูเครนในประเด็นที่เราจั่วหัวกันเอาไว้นะครับ ว่าสถานการณ์ยังค่อนข้างดุเดือดแม้ว่าในวันนี้จะเข้าสู่เดือนกันยายนแล้ว สถานการณ์ก็ยังมีความเข้มข้นข้ามเดือนมาเลยครับที่บอกว่าเป็นความเข้มข้นข้ามเดือนเนี่ยเพราะอย่างที่เราพูดกันในช่วงเดือนที่ผ่านมา ว่าถ้านับเอาเฉพาะหมุดหมายล่าสุดที่ทำให้สถานการณ์สงครามยูเครนกลับมาดุเดือดอีกครั้งเนี่ยก็คือการที่ยูเครนบุกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียในภูมิภาคเคิร์ชเมื่อวันที่หกสิงหาคมถ้าเอาตรงนั้นเป็นหมุดหมายนับตั้งแต่หกสิงหาคมเป็นต้นมา ตลอดทั้งเดือนสิงหาคมสถานการณ์สงครามยูเครนดุเดือดครับแล้วก็ข้ามเดือน มาจนถึงวันนี้สองกันยายนโดยเฉพาะการที่ทั้งสองฝ่ายกลับมาเปิดฉากโจมตีทางอากาศไปยังพื้นที่สำคัญทั้งฝ่ายรัสเซียแล้วก็ฝ่ายยูเครนโดยในกรณีของฝ่ายยูเครนยังเป็นการโจมตีทางอากาศลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียหลังจากที่อ้างว่าเพิ่งพัฒนาโดรนพิสัยไกลสัญชาติยูเครนเพื่อถล่มลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียสำเร็จแล้วก็มีการเริ่มใช้งานด้วยซึ่งนั่นก็ทำให้ฝ่ายรัสเซียตอบโต้กลับมาอย่างรุนแรงเช่นกันนะครับ โดยเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีการโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียของฝ่ายยูเครนเกิดขึ้นอีกครั้งครับโดยมีการระบุว่ายูเครนได้ยิงโดรนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดลำโจมตีไปยังพื้นที่สิบห้าภูมิภาคของรัสเซียเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยในจำนวนนี้เป็นการโจมตีลึกเข้าไปในพื้นที่ทางตอนเหนือของรัสเซียพูดง่ายๆโจมตีลึกเข้าไปเลยกรุงมอสโกเมืองหลวงของรัสเซียเข้าไปอีกครับโดยรายงานพื้นที่ที่มีการโจมตีในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาบางส่วนก็เป็นพื้นที่ที่เราพลอตจุดให้เห็นบนแผนที่นะครับซึ่งบางจุดเนี่ยเป็นจุดที่มีรายงานว่าเกิดการโจมตีขึ้นจริง บางจุดเป็นจุดที่ฝ่ายรัสเซียรายงานว่าสามารถสกัดโดรนจากยูเครนได้ อย่างที่เห็นในภาพครับก็จะมีพื้นที่ที่ใกล้กับชายแดนยูเครน แล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีรายงานการโจมตีเข้าไปในรัสเซียหลายต่อหลายครั้งและครูซ เบลโกรดเนี่ยมีการโจมตีเกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้งในช่วงหลังแต่ว่าถ้าดูแผนที่แล้วดูทางตอนเหนือขึ้นไปครับ พื้นที่ที่มีชื่อว่าภูมิภาคดเวียแล้วก็อีวานโนโวเนี่ย จะเห็นได้เลยนะครับว่าเป็นจุดที่มีการโจมตีแล้วอยู่เหนือกรุงมอสโกเมืองหลวงของรัสเซียขึ้นไปอีก จุดหนึ่งก็คือมีการโจมตีโรงไฟฟ้าในภูมิภาคตะเวียเนี่ยนะครับจุดนั้นเนี่ยอยู่ห่างจากกรุงมอสโกไปทางตะวันออกเฉียงเหนือราวหนึ่งร้อยกิโลเมตร อีกจุดหนึ่ง ก็คือการสกัดโดรนในภูมิภาคอีวานโนโวเนี่ยซึ่งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของกรุงมอสโกเมืองหลวงของรัสเซียเช่นกัน โดยทั้งหมดนี้เป็นการรวบรวมข้อมูลที่มาจากทั้งฝ่ายรัสเซียแล้วก็ฝ่ายยูเครนนะครับโดยกระทรวงกลาโหมรัสเซียระบุว่าสามารถสกัดโดรนจากเหตุนี้ได้มากถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสองลำในพื้นที่ที่เราพอจุดให้เห็นในแผนที่อย่างที่เห็นไป ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าโดรนของยูเครนสามารถฝ่าแนวกั้น แนวป้องกันและไปโจมตี โรงไฟฟ้าและโรงกลั่นน้ำมันในรัสเซียได้สำเร็จจนมีภาพวิดีโอปรากฏออกมา ยกตัวอย่างเช่นการโจมตีโรงไฟฟ้าในภูมิภาคตูเวียครับเป็นการโจมตีโรงไฟฟ้าสถานี ที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าสถานีโคนาโคโวเป็นหนึ่งในสถานีไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดของรัสเซีย ก็มีภาพปรากฏออกมา อีกจุดหนึ่งที่มีรายงานเช่นกันคือการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันในเขตคาโพสนายาซึ่งก็ตั้งอยู่ใกล้กับเมืองหลวงของรัสเซียเช่นกันโดยอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของกรุงมอสโก ยังมีรายงานอีกนะครับยังมีรายงานการโจมตีโรงไฟฟ้าที่เขตคาชิราซึ่งตั้งอยู่ในภูมิภาคมอสโกแล้วก็ยังไม่มีรายงานความเสียหายที่เกิดขึ้นแน่ชัดเนี่ยแหละครับนี่เป็นภาพที่มีการเผยแพร่ออกมาแล้วก็ระบุว่าเป็นการโจมตีเข้าไปในดินแดนของรัสเซีย และ ชัดเจนนะครับว่าเป็นการโจมตีที่เน้นไปที่สาธารณูปโภคด้านพลังงาน เหมือนกับที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วรัสเซียโจมตียูเครนครั้งใหญ่เมื่อต้นสัปดาห์ที่แล้วจำกันได้ใช่ไหมครับครั้งนั้นเนี่ยก็ถูกจับตาว่าเป็นการโจมตีไปยังสาธารณูปโภคด้านพลังงานเช่นกัน ซึ่งการโจมตีล่าสุดเนี่ยเป็นสิ่งที่ประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนระบุเลยนะครับว่านี่คือคำตอบเป็นคำตอบที่รัสเซียต้องได้รับจากการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานทางพลังงานและการเล็งเป้ามาที่พลเมืองยูเครนก่อนที่ผู้นำยูเครนจะระบุว่ายูเครนจะเดินหน้าทำทุกวิถีทางที่จำเป็นเพื่อหยุดการโจมตีของรัสเซีย ผู้นำยูเครนยังระบุด้วยนะครับว่าถ้าสรุปสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ข้อมูลจากฝ่ายยูเครนบอกว่ารัสเซียยิงจรวดใส่ยูเครนกว่าหนึ่งร้อยหกสิบลูกมีระเบิดนำวิถีเจ็ดร้อยแปดสิบลูกและโดรนอีกราวสี่ร้อยลำซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเหตุให้ยูเครนต้องการแรงสนับสนุนที่มากกว่านี้รวมทั้งสิทธิ์ที่ถูกต้องชอบธรรมในการตอบโต้ซึ่งก็นำไปสู่การตอกย้ำข้อเรียกร้องล่าสุดที่ยูเครนพยายามเรียกร้องไปที่ชาติตะวันตกโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐบาลสหรัฐให้ไฟเขียวระบบยิงจรวดพิสัยไกล เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส ให้สามารถนำไปใช้โจมตีฐานบินของรัสเซียในดินแดนของรัสเซียซึ่งก็น่าจะรวมถึงลิสต์พื้นที่เป้าหมายที่ยูเครนต้องการที่จะโจมตีเข้าไปในดินแดนของรัสเซียซึ่งฝ่ายยูเครนได้นำเสนอให้กับทางการสหรัฐไปแล้วตั้งแต่ก่อนหน้านี้อย่างไรก็ตามรัฐบาลสหรัฐก็ยังคงปฏิเสธ ในคำร้องขอนี้นะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับภาพที่เกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาฝ่ายยูเครนโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซีย และฝ่ายรัสเซียก็โจมตีเข้ามาในยูเครนอย่างหนักเช่นกัน โดยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับทางการยูเครนระบุว่าฝ่ายรัสเซียได้ใช้จรวดอิสกันเดอร์ เอ็ม สิบสอง ลูกถล่มภูมิภาคคาคีฟทางภาคตะวันออกของรัสเซียซึ่งขีปนาวุธเหล่านี้โจมตีด้วยความเร็วถึง หกพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งเกินข้อจำกัดที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนจะรับมือได้โดยมีรายงานการโจมตีไปยังอาคารที่พักอาศัยห้างสรรพสินค้าและจุดที่ตั้งอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟใต้ดินด้วย นายกเทศมนตรีของคาคีฟระบุว่าเหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้บาดเจ็บ สี่สิบสี่ คน ในจำนวนนี้ เจ็ด คนเป็นเด็ก และมีผู้บาดเจ็บเป็นเด็กคนหนึ่งมีอายุเพียง สาม เดือนเท่านั้น ส่วนอีกจุดหนึ่งซึ่งเป็นพื้นที่สู้รบที่แม้แต่ฝ่ายยูเครนเองก็ยอมรับว่ากำลังอยู่ในภาวะยากลำบากจากการรุกคืบของฝ่ายรัสเซีย คือเมืองที่มีชื่อว่าโปรครอฟครับ เมืองนี้ตั้งอยู่ในภูมิภาคโดเนตสก์ทางตะวันออกของยูเครนนะครับ พื้นที่บริเวณนี้ฝ่ายรัสเซียถือจังหวะที่กำลังมีแต้มต่อไล่รุกคืบดินแดนอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่ฝ่ายยูเครนตัดสินใจรุกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียเมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาปรากฏว่าฝ่ายรัสเซียก็รุกยูเครนในพื้นที่ทางภาคตะวันออกโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ใกล้กับเมืองโปรครอฟเช่นกัน โดยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมากระทรวงกลาโหมรัสเซียเพิ่งเปิดเผยนะครับว่าสามารถยึดดินแดนอีกสองหมู่บ้านในบริเวณใกล้เคียงของเมืองนี้เพิ่มเติม สถานการณ์บริเวณนี้ทำให้ฝ่ายยูเครนเองโดยนายพลอเล็กซานเดอร์ซีสกี้ผู้บัญชาการทหารของยูเครนออกมายอมรับเมื่อวันอาทิตย์นะครับว่ายูเครนกำลังตกที่นั่งลำบากในสมรภูมิตรงนี้ ซึ่งแม้ในการเปิดเผยเมื่อวันอาทิตย์เนี่ยนายพลยูเครนจะไม่ได้ระบุชัดว่าเขาหมายถึงพื้นที่ตรงไหนกันแน่ แต่ก่อนหน้านี้เขาและผู้นำยูเครนก็ยอมรับว่ารัสเซียกำลังรุกคืบอย่างหนักเพื่อยึดเมืองโปครอสซึ่งเป็นเมืองยุทธศาสตร์ที่สำคัญ เมืองโปครอสเนี่ยมีความสำคัญมากในเชิงยุทธศาสตร์นะครับ เนื่องจากเมืองนี้เป็นเมืองศูนย์กลางทางการทหารที่ถ้าฝ่ายยูเครนเสียเมืองนี้ไปโอกาสที่จะเสียเมืองอื่นที่อยู่รายล้อมก็จะยิ่งมากขึ้น เนื่องจากเมืองนี้เป็นที่ตั้งของเส้นทางรถไฟและถนนที่จะมีส่วนช่วยส่งกำลังต่อไปยังแนวหน้า หรือแม้กระทั่งใช้เป็นเส้นทางอพยพทหารที่บาดเจ็บ หรืออพยพประชาชนออกจากพื้นที่ ดังนั้นหากฝ่ายยูเครนเสียเมืองโปรครอสก็จะยิ่งทำให้สถานการณ์ของฝ่ายยูเครนทางภาคตะวันออกของประเทศยิ่งซับซ้อนมากขึ้นไปอีกครับ นี่ พูดง่ายๆนะครับยูเครนใช้โดรนของตัวเองโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซีย เป็นการโจมตีเน้นไปที่สาธารณูปโภคด้านพลังงานและมีจุดในการโจมตี เลยกรุงมอสโกเมืองหลวงของรัสเซียไปอีกด้วยขณะที่ฝ่ายรัสเซียก็ยังเดินหน้าโจมตีทางอากาศพุ่งเป้าไปที่คาคีฟทางภาคตะวันออกของยูเครนซึ่งเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่ มีการโจมตีมาแล้วหลายครั้งแต่ว่าก็เป็นเมืองใหญ่ที่มีประชาชนอยู่เป็นจำนวนมากเป้าหมายที่ได้รับความเสียหายเนี่ยเป็นพื้นที่พลเรือน ไม่ว่าจะเป็นอาคารที่พักอาศัยห้างสรรพสินค้าแล้วก็มีรายงานผู้บาดเจ็บส่วนหนึ่งเป็นเด็กขณะเดียวกัน รัสเซียก็เดินหน้ารุกคืบ ไล่รุกพื้นที่ทางภาคตะวันออกของยูเครนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมืองโปครอสยึดเป็นของตัวเองให้ได้ซึ่งถ้ารัสเซียยึดได้ ก็จะมีผลทางยุทธศาสตร์ต่อฝ่ายยูเครนในสมรภูมิทางตะวันออกของประเทศครับ ในภาพกว้างเนี่ยยังมีประเด็นที่ฝ่ายรัสเซียเพิ่งมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาด้วยนะครับผ่านการออกมาเปิดเผยว่าจะเปลี่ยนหลักการในการใช้อาวุธนิวเคลียร์ใหม่โดยการเปิดเผยนี้มาจากรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศรัสเซียซึ่งที่สื่อทางการรัสเซียอ้างอีกทีเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยระบุว่าจากการยกระดับของชาติตะวันตกต่อสงครามยูเครนในตอนนี้เนี่ยทำให้รัสเซียจะเปลี่ยนหลักการในกรณีที่จะใช้งานอาวุธนิวเคลียร์ใหม่ รัฐมนตรีช่วยต่างประเทศรัสเซียที่เปิดเผยเรื่องนี้ระบุว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่มีข้อสรุปถึงการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนครับ แต่ก็ย้ำว่าขั้นตอนการเปลี่ยนแปลงกำลังเดินหน้าไปมากและกำลังอยู่ระหว่างการแก้ไขเนื้อความเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่ตะวันตกเข้ามามีบทบาทในสงครามยูเครนมากขึ้น สำหรับหลักการใช้อาวุธนิวเคลียร์ของรัสเซียที่รัฐมนตรีช่วยต่างประเทศรัสเซียบอกว่ากำลังอยู่ในเรื่องของการเปลี่ยนเนื้อความเนี่ยหลักการที่ว่านี้ถูกประกาศใช้ออกมาตั้งแต่เมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับเป็นการประกาศโดยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั่นแหละ โดยระบุเนื้อหาสาระสำคัญก็คือรัสเซียอาจใช้อาวุธนิวเคลียร์เพื่อใช้การโจมตีนิวเคลียร์ต่อข้าศึก หรือเป็นการโจมตีต่อสิ่งใดที่เป็นภัยคุกคามต่อการมีอยู่ของรัฐรัสเซีย โดยรัสเซียอาจจะใช้มันเพื่อตอบโต้ต่อการใช้อาวุธนิวเคลียร์หรืออาวุธชนิดอื่นที่มีการทำลายล้างสูง ที่จะเป็นการทำลายล้างมายังรัสเซีย หรือชาติพันธมิตร โดยเนื้อหาสาระที่มีอยู่เดิมเป็นเนื้อหาเมื่อปี สองพันยี่สิบ แล้วรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศรัสเซียออกมาบอกว่ากำลังอยู่ระหว่างการแก้ไขเนื้อความใหม่เนี่ยนะครับมีการระบุถึงสี่เงื่อนไข ที่บอกว่าจะเป็นเงื่อนไขที่ทำให้รัสเซียสามารถตัดสินใจ ใช้อาวุธนิวเคลียร์ได้เงื่อนไขแรกก็คือจะมีการใช้ถ้ารัสเซียได้รับข้อมูลที่เชื่อถือได้ว่าจะมีการยิงขีปนาวุธโดยมีเป้าหมายในดินแดนรัสเซียหรือดินแดนพันธมิตรของรัสเซีย เงื่อนไขต่อมาก็คือถ้ามีการใช้อาวุธนิวเคลียร์หรืออาวุธทำลายล้างสูงโจมตีรัสเซียหรือพันธมิตร เงื่อนไขต่อมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การโจมตี ของฝ่ายตรงข้ามที่ใช้อาวุธตามแบบ ซึ่งอาจส่งผลกระทบ ต่อการมีอยู่ของรัสเซียและเงื่อนไขสุดท้ายรัสเซียอาจพิจารณาใช้อาวุธนิวเคลียร์หากมีการโจมตี ต่อสถานที่ยุทธศาสตร์ที่สำคัญ ของรัฐบาลรัสเซียหรือกองทัพรัสเซียที่อาจจะบั่นทอน ประเทศรัสเซียได้ นี่คือเงื่อนไขที่มีอยู่เดิมแต่ว่าที่ผ่านมาก็มีเสียงเรียกร้องให้รัสเซีย ปรับเนื้อหาของหลักการใช้อาวุธนิวเคลียร์ใหม่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ถูกมองว่าเป็นนักการเมืองนักการทหารสายเหี่ยวของรัสเซีย บอกว่าถึงเวลาแล้วไหม ที่เนื้อหาหลักการเรื่องการใช้อาวุธนิวเคลียร์จะต้องมีการเปลี่ยนเนื้อความเพื่อพุ่งเป้าไปยังศัตรูชาติตะวันตกมากขึ้นซึ่งก็สอดคล้องกับการเปิดเผยล่าสุดของรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศรัสเซียที่บอกว่าจะเป็นการปรับเนื้อหาสาระ เพื่อให้สอดคล้องกับท่าทีของชาติตะวันตกที่รัสเซียมองว่ากำลังยกระดับการเข้ามามีส่วนร่วม ในสงครามยูเครนครับ อ่านี่ก็เป็นความเคลื่อนไหว ที่ออกมานะครับ ติดตามกันไปนะครับยังมี ความเคลื่อนไหวอีกหลายๆมุมที่เกิดขึ้นครับ
สำนักข่าว TODAY Make Tomorrow Today.